ทางนี้มันแข็งนะนอนไม่ได้นะ
อ่ะจับจับท้ายทอยจับท้ายทอยใช่ไหม
แม่ลุกไม่ได้
จับท้ายทอยงึดขึ้นมาอันนี้ก็ขึ้นมานี้ งึด หนึ่ง งึด สอง งึด สาม งึด สี่ งึด ห้า งึด
พ่อทำได้เหรอ
หก งึด
มัน
เจ็ด
มันไม่ได้
งึด แปดงึด เก้า งึด สิบแล้วก็นอน ไม่ต้องสูงมาก สูงไม่ได้อะไร
แม่มาไม่ถึง
<laughs> นี่คือความยืดหยุ่นของตัวแม่ไม่มี มันต้องมันเหมือนเอามือไปแตะปลายเท้าอ่ะแม่แตะไม่ได้เลยเพราะว่าแม่ไม่ยืดตัวเลย ตัวกล้ามเนื้อแม่แข็งไปหมดเลยเนี่ยมันถึงไม่แม่แตะไม่ได้
โอ้ห้าครั้ง
แม่ต้องยืดก่อน
ห้าครั้ง
สิบทีแล้วก็พักแล้วก็ต่ออีกสิบที
จะตาย
แล้วก็พัก